วิธีเทรนนิ่ง Muhammad Ali และเสริมหน้าท้องแบบ Floyd Mayweather มีคนขอวิธีการฝึกซ้อมของ Muhammad Ali มาเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ผมก็ติดค้างเอาไว้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ปล่อยคลิปสักทีหนึ่ง วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการต่อยลมของเขา การเทรนร่างกาย เวลาเขากระโดดเชือก จังหวะมันอยู่ยังไง ต้องบอกก่อนว่า Muhammad Ali ไม่ใช่พวกที่อ่อนน้อมถ่อมตน เขาคือต้นแบบของหลายๆคนที่หลงไหลในการเชื่อมั่นในตัวเอง หากผู้สื่อข่าวถามว่าคุณกลัวคู่ต่อสู้หรือเปล่า ไม่มีหรอกครับที่เขาจะมาบอกว่าคู่ต่อสู้ก็เตรียมตัวมาดี ผลจะออกมาเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปว่ากันบนเวที ไม่มีครับ แต่ละคำที่หลุดออกมาจากปาก ล้วนแล้วแต่เสริมพลังให้กับตัวเอง และไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น เขาเป็นไอดอลของแม้แต่สลาตันอิบราฮิโมวิช ซึ่งหลายคนที่ดูสลาตันก็จะรู้นะครับว่าสลาตันนั้นไม่ถ่อมตัว อย่างเช่นคำหนึ่งที่สลาตันพูดเอาไว้ก็คือ ถ้ารายการฟุตบอลไหนไม่มีเขาอยู่ รายการนั้นไม่สนุก คือเราอาจจะคุ้นชินกับการที่ชอบที่จะเห็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน อยากให้นักสู้ทุกๆคนนั้นอ่อนน้อมกันทั้งหมดทั้งหมื่นคนทั้งแสนคน แต่ในต่างประเทศนั้น ชื่นชอบความหลากหลาย มีแบบนู้นบ้าง มีแบบนี้บ้าง มีแบบนั้นบ้าง มีพวกพูดจาโผงผางบ้าง มีคนพูดจาแบบไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้ มีการด่าทอกันบ้าง แต่พอเสร็จเกมก็ขอโทษกัน ในต่างประเทศชื่นชอบความหลากหลายมากกว่า จะเป็นการอยากให้ทุกๆคนนั้น ถ่อมตนกันทั้งหมดเลย ทั้งหมื่นคนทั้งแสนคน ซึ่งหากเป็นแบบนั้นทันทีที่นักสู้เริ่มให้สัมภาษณ์ เราไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะว่ารู้ว่ากำลังจะอวยอีกฝ่าย ส่วนอีกฝ่ายก็กำลังจะอวยอีกฝ่ายเหมือนกัน ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละที่ชื่นชอบอะไรแตกต่างกันไป แต่นี่คือ Muhammad Ali เริ่มต้นครับดูการต่อยลมของอาลีซะก่อน นี่ขนาดใส่สูทยังคล่องแคล่วขนาดนี้นะครับ การออกหมัดนั้นรวดเร็วครับ คือดูเหมือนไม่มีพลังนะ แต่ดูจากคนที่โดนน็อกก็คงไม่ใช่ นี่ครับการกระโดดเชือกก้าวสลับขา เชือกกระโดดสำคัญมากนะครับ ใครที่ไม่มีเชือกกระโดดก็กดในตะกร้านะ ผมใส่ไว้ให้ละ ก็ผมส่วนสูง 173 นะครับ แล้วก็เชือกเนี่ย ปรากฏว่าโอ้ยาวกว่าตัวผมเยอะเลย ผมว่าคนสูง 180 กว่าก็กระโดดได้นะครับ ก็อยู่ในตะกร้าครับ กดสั่งซื้อได้เลย ส่วนนี่ครับอาลี โชว์การกระโดดเชือกเสร็จก็ นี่เบ่งกล้ามโชว์สื่อมวลชนครับสำคัญมากนะครับการเล่นกระโดดเชือก ส่วนอันนี้วิธีการซิทอัพของเขาผมว่าแปลกกว่าคนอื่นนะ ยืดแขนออกไปสุด แล้วก็หลังจากนั้น นี่ครับปีกซ้ายปีกขวาปึ๊บปึ๊บต่อยกระสอบโชว์ซะหน่อย ลีลา ไม่ธรรมดา นี่ กระสอบก็เด้งไปเด้งมาเขาก็เคลื่อนที่ของเขาไปเรื่อยนะครับ
It was just a
นี่โชว์
grimy working place.
การเล่น
To be in the
หลากหลายรูปแบบครับให้คนได้ดูกัน
was talent to be there,
ต่อย การ ออกหมัดของ
to work hard as hell to be there, and the desire to learn from champions because
เขา ทุกอย่างคือความรู้นะครับของอาลีเนี่ยไม่ใช่ของเล่นๆเพราะว่าจุดที่เขายืนอยู่นั้นมันสูงเหลือเกิน อ่ะ นี่ท่านี้ก็เอาไปเล่นได้นะผมว่านะ ผมไม่ค่อยได้เล่นท่านั้นเหมือนกัน เดี๋ยวจำหลายๆท่าไปเล่นครับ วิ่ง สำคัญครับการวิ่ง มาตัดสลับมาที่
3.5 years of inactivity.
นี่
He knows he will be going against.
คือ คนที่ไม่เคยเล่นนะผมว่า ไปเล่นครั้งแรกอาจจะยากไปเลยนะครับนี่โอ้ย ดูก็ลงไปบ้าง อีเป็นไง เอาดิ ใส่โดนปะล่ะ ถึงว่าอาลีถึง ชอบยืนพิงเชือกให้คู่ต่อสู้ต่อยเขาซ้อมมาแล้วนี่เอง โอ้โห ไอเดียบรรเจิดจริงๆ อ่ะนี่ Floyd Mayweather กระโดดเชือกครับโอ้โหแล้วก็เล่นลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้งนี่สำคัญมากนะครับมา ตัดมาที่ ลูกกลิ้งของเราบ้าง เห็นฟลอยด์เล่น ก็เลยเอามาเล่นบ้างนะครับ คือ มันเกร็งหลายส่วนจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเล่นใหม่ๆอ่ะผมว่าน่าจะได้กันคนละไม่กี่ทีแต่ เราจะสังเกตได้ว่า กดสั่งในตะกร้าก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาไปเล่นดู คุณจะรู้เลยว่าแรกๆกับหลังๆเนี่ยเราจะอึดขึ้น แล้วกล้ามท้องเราจะแข็งขึ้นด้วยอันนี้ผมก็ จัดไปแล้ว แล้วก็เหงื่อท่วมตัวจริงๆก็กล้ามท้องอะไรแข็งขึ้นเยอะเลยหลังจากได้อุปกรณ์อันนี้มา เนี่ยในหนึ่งเซตก็จะมีเนี่ยที่กระโดดเชือกแล้วมีที่รองเข่า แล้วก็จะมี ลูกกลิ้ง นี่ครับ3ชิ้นเอาไปเล่นดู ไม่ใช่แค่ฝีมือดีถึงจะเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้ที่ผู้คนทั้งโลกให้การยอมรับได้ขนาดนี้แต่ต้องมีทั้งฝีมือทั้งฝีปากฉกาจพูดออกมาแต่ละคำมันโดนใจมันบาดใจมันกลายเป็นคำคมมันกลายเป็นสิ่งที่กระแทกใจคำพูดจืดชืดที่ใครๆเขาก็พูดกันมักจะไม่ค่อยหลุดออกมาจากปากของอาลีแต่ส่วนใหญ่พูดออกมาแต่ละคำคนต้องจดแล้วก็เอาไปพูดตามส่วนสำหรับคนที่อยากจะกล้ามหน้าท้องแข็งรวมถึงบริเวณลำตัวแล้วก็แขนด้วยนะคือเขาส่งตัวอย่างมาให้ผมเล่นผมก็ลองเล่นดูปรากฏว่ามันเกร็งหลายช่วงมากเลยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าทั้งช่วงแขนเราก็แข็งแรงขึ้นด้วยช่วงลำตัวด้วยช่วงกล้ามท้องด้วย ก็ได้เอาไปให้คนรอบข้างได้เล่นปรากฏว่าเขาบอกว่านุ่มดีลูกกลิ้งกันนะก็มาพร้อมกับเชือกสำหรับกระโดดอันนี้แถมฟรีอ่ะแล้วก็ที่รองเข่าประจวบเหมาะกับที่รัชตะ เตรียมที่จะลงแข่งกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติพอดี ตอนนี้เขาฝึกงานไปด้วยและซ้อมไปด้วย ปีเนี้ยเขาต้องซ้อมคนเดียวไง ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะส่งอุปกรณ์อันเนี้ยไปให้รัชตะเหมือนกัน กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม